เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
มามา
ไปเดียวทำอะไร
ไร
โอ้โห เอาไปไหนเนี่ย
กลับบ้านไง
ฮะ
โอ้โห ดู
โอ้เร็วๆเอ๋เดี๋ยวพี่เอื้องจะมาเห็น
เอาติงลูกเก็บไว้เดี๋ยวสิตีกับพี่เอื้องมา
ยกนี่ก่อนยกนี่ก่อน
ยกไปก่อน
เร็วเดี๋ยวแกเห็นเร็วๆยก นะ เดี๋ยววะ
ไปร้อนเร็วๆ ไปรีบไป
มีเตาด้วยเตา
นู่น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 
นี่ด้วย นี่อะไรเออ เดี๋ยวเสียตีพี่เอื้องมาเห็น เร็ว
หมดแล้วเอาอะไรอีก
เตา หนักเลยวะ
เอาไหม
อืม
เอา
อืมเอา
อันนี้ใจด้วย เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้า
เอ้า
มามา
ไปเดียวทำอะไร
ไร
โอ้โห เอาไปไหนเนี่ย
กลับบ้านไง
ฮะ
โอ้โห ดูถ้วยจานกะละมังโคกสาก ให้มานอนบ้านนี่เอาจานชามกลับบ้านไม่ให้กินข้าวกันเลยหรือไง
ลุง
กายจะไม่เหลือเลยดูไม้ปองไม้ปิ้งเตา
โอ้โหลักเอาของกลับบ้านเฉย
เออ
ที่นอนด้วยมีที่นอนด้วย
ฮะ
ไหนดูข้างในรถอีกสิ
ที่นอน
ว้าดเตะมาเนี้ย
ลักที่นอนกลับด้วย
กายจะไปสร้างครอบครัวกันอยู่เลยแบบไม่ต้องซื้อเลยว่างั้น
ใช่
โอ้โห เมียก็เอาใหม่แทนจะซื้อของใหม่มาขโมยของเขาไปใช้อีก
เอาจะเป็นอะไร
โอ้
เออ
โอ้โหเอาหมดเลยนี่หว่า
เออ
เป็นไปหมดแล้ว
ดู
ดูดิจานชามก็เอาไป
ทำไมอ่ะ
มันหมดเลยแล้วเนี่ยเกลี้ยงหมดเลยไม่เหลือสักใบเลยอ่ะ
ช่างเอี่ยวทำไมคนแบบนี้เนี่ยฮะโอ
เอา
้
กระติกนงกระติกน้ำ
เอออยู่ก็ให้อยู่ด้วยตั้งหลายวันเนี่ยจะเอาของกลับไปบ้านด้วยอีก
เอออะไรวะ
เดี๋ยวยกลงไปเอากลับเอาออกลง
เอายกลงทำไม
ฮะของเราไม่ใช่ของคุณ
เอา ก็พี่ไม่เอาไปแล้วผมก็จะเอากลับบ้านไง
อหย่างวะ
ก็เห็นพี่เอื้องบอกว่าไม่เอา
ก็ให้แกกับแกไปสร้างครอบครัว
เอาเหรอ
เออแกไปสร้างครอบครัวฮะ
เอาสรุปยังไงเนี่ย เอาเหรอ
ก็ให้แกไป
เอาให้
เราซื้อใหม่เอาก็ได้
อ๋อไปเลยงั้นเอาไปเลย
เออเออ เออเอาไปเลย
เออ
แล้วก็นี่มานี่เอานี่ไปด้วย
อะไร
นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลย
เอาอะไรอ่ะ
ไม้กงไม้กวาดนู่นน่ะ
เอาให้หมดเลย
ไม้ถูพื้นน่ะเสื่อเอาเลย เสื่อพื้นหมอนไปเออเอาไปเลย
นี่นะ โอ้เสือด้วย
คนไปเลยเออ นั่นแหละอันนี้ก็เอาไปด้วยเนี่ยไว้เช็ดหน้าเนี่ย
ไว้ชิดหน้า
เออ
เอานี้ด้วยเอา
อ่ะอ่ะ
เอาไปเช็ดหน้า
เอาเช็ดหน้าเออเอาไปด้วย
ไปกลับไปหมดเลยเอาไปหมดเลย
เออไปเอาไป เอาไป
อืม
ตกลงนี่ไม่ว่าแล้วใช่ไหม
เออ เออเอาไปเลยอยากได้เอาไปเลยเออ
ไม่ว่าแล้วเอาไปเลย
เอาไปเลย
เอาก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอาขนาดนี้แล้วก็เอาให้หมดเลย
เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เฮ้ยเอ๋ที่ฐานด้วย
เหลือเลย
ฮะ ทางก็เอา
เอ้าพี่เอื้องติดตีใจดีอ่ะ
เออ
ให้บีเอ็มหรือเปล่าอ่ะ
บีเอ็มด้วย
เอาไปเลยเออขับไปเลยเอาไปเลย
เจบี เอ็ม อ่ะ
ไอ้บ้าประชด เอาจริงเนี่ยฐานก้อนเหรอเนี่ย
เออ
แกเป็นคนเอาถ่าน
อ๋อคนเอาฐานไป
เออเป็นคนเอาถ่าน
แสดงว่าเสี่ยตี๋ไม่เอาถ่าน
เออเออไปไป
โอ้
เอาบีเอ็มไปด้วยค่ะไปด้วย
ขับไปยังไงอะหลุดเลย มามา ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
เออ bye bye
ขอบคุณครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาอีกเด้อ
เออ ไม่ต้องมาละ ทีหลังไม่ต้องมาละ
ไม่มาแล้ว
เกินไปวะนะ
อะไรวะ เอาไปหมดเลย